สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีซื้อเหรียญ JBC Coin นะครับ ซื้อเหรียญซื้อยังไงสำหรับผมก็ ไม่ได้มีอะไรยากนะครับผม แค่ไปดาวน์โหลด Exchange นี่นะครับ coinstore เว็บเทรดเว็บนี้นะครับ เราก็มา search ที่เหรียญ JBC นี่ อันนี้เราเจอเหรียญ ตอนนี้ราคาน่าจะอยู่ประมาณ 2-3 บาทนะครับ ประมาณนี้ต่อ1เหรียญ แล้วจะซื้อยังไงจริงๆซื้อเนี่ยผมแนะนำซื้อง่ายๆเลยให้เพื่อนๆเข้า Exchange Bitkub อะไรก็ได้โอนเหรียญมานะครับ สมมุติว่า นี่สมมติว่าซื้อเหรียญแล้วก็ถอนเหรียญ ผมแนะนำเป็นถอนดอทดีกว่า เป็นดอทโอนมาเหรียญนี้แล้วก็ โอเค แล้วก็ copy address ตัวนี้นะครับ เอาไปวางใน Exchange Bitkub วางผู้รับ address อันนี้เรามีเหรียญดอทเท่าไหร่แล้วก็ โอน เหรียญนั้นเข้ามาใน Exchange นี้นะครับ พอเราได้เหรียญแล้วเนี่ย เราก็ มาขายครับผม ขาย สมมติว่าเหรียญดอทเข้าแล้วนะครับเราก็ขาย รอก่อนนะครับ เราขายเหรียญได้แล้ว เราก็จะได้เป็น USDT นะครับ เราก็มาซื้อเหรียญ JBC ซื้อเข้าไปก็ได้ครับ เพื่อนๆยังไม่มี JBC USDT นี่นะครับ กดซื้อ อันนี้ผมซื้อไป3 USD ก็จะได้ของผมได้ประมาณกี่เหรียญนะเดี๋ยวไปดู โอเค นี่เราก็ได้เหรียญนะครับ แค่นี้เองครับ ง่ายๆครับผม ตอนนี้ 3 USD นี่ได้ประมาณ 34 เหรียญ 35 เหรียญ JBC นะครับ สำหรับเพื่อนๆอยากจะ เอาไปทำอะไร เอาไปใช้งานในรูปแบบไหนก็โอนเข้า MetaMask ครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาสอน วิธีโอนเหรียญเข้าใน MetaMask อีกทีหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ